เป็นเรื่องของค่าต่างๆ เกี่ยวกับพื้นฐานของหุ้นแต่ละตัว พอกดเข้าไปเราก็จะเห็นว่ามีค่า พี อี พี บี วี ย้อนหลังนะครับ ย้อนได้ถึง สิบ ปีเลยนะครับผม อี พี เอส ต่างๆ เราดูย้อนหลังได้นะครับ จี พี เอ็ม เอ็น พี เอ็ม Current Ratio ต่างๆ หรือแม้กระทั่ง อาร์ โอ อี อาร์ โอ เอ พวกนี้ดูย้อนหลังได้ทั้งหมดนะครับ ในมือถือของคุณเลย สรุปมาให้ดูกันง่ายๆ แล้วก็สามารถเข้าใจได้ง่ายด้วยกราฟที่สวยงาม เข้าใจสถานการณ์ของการลงทุนในปัจจุบัน บวกกับหุ้นแต่ละตัว แล้วก็ดูย้อนหลังได้ สิบ ปีเลย หาของที่คนยังไม่เห็นค่าได้ง่ายขึ้น จากเรดาร์ต่างๆ เหล่านี้ สวัสดีครับ ผม แม็กซ์ จาก Stock Radar นะครับ พาทุกคนเข้าไปดูรายละเอียดที่มากขึ้นของหุ้นแต่ละตัวนะครับ ข้อมูลที่วันนี้เราจะมาดูกันเนี่ย แน่นอนมันจะเป็นเรื่องของค่าต่างๆ เกี่ยวกับพื้นฐานของหุ้นแต่ละตัว แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือดู ratio ต่างๆ ย้อนหลังกลับไปได้นะครับ ratio ก็คือค่า stat ทางการเงินต่างๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีข้อมูลอะไรบ้างที่เราดูได้ ชวนทุกคนเปิด Smart Advisor นะครับ แล้วก็กรอกเข้าไปที่หุ้นตัวเดียวกันได้เลย อย่างตัวที่เราเอามาเป็นตัวอย่างวันนี้อาจจะใช้ตัว เอ โอ ที นะครับ พอกดเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็เปลี่ยนแท็บมาเป็นแท็บ Insight นะครับ เราก็จะเห็นเลยว่าหุ้นตัวนี้อยู่ใน sector ไหน มีขนาดเท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับ ที่สำคัญคือเราสามารถกดคำว่า See All ในตรง Ratio ได้นะครับ มุมบนขวาตรงกล่อง Ratio นะครับ พอกดเข้าไปเราก็จะเห็นว่ามีค่า พี อี พี บี วี ย้อนหลังนะครับ ย้อนได้ถึง สิบ ปีเลยนะครับผม อี พี เอส ต่างๆ เราดูย้อนหลังได้นะครับ จี พี เอ็ม เอ็น พี เอ็ม Current Ratio ต่างๆ หรือแม้กระทั่ง อาร์ โอ อี อาร์ โอ เอ พวกนี้ดูย้อนหลังได้ทั้งหมดนะครับ ในมือถือของคุณเลย สรุปมาให้ดูกันง่ายๆ แล้วก็สามารถเข้าใจได้ง่ายด้วยกราฟที่สวยงามนะครับ ตัวอย่างเช่น เอ โอ ที เนี่ยเรารู้กันดีว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยแน่นอนส่งผลกระทบต่อการเคลื่อนที่ของคนเข้าออกประเทศแน่นอน ถ้าเราดูกราฟเนี่ยเราจะเห็นว่า อี พี เอส ของ เอ โอ ที เนี่ยมีการปรับเพิ่มขึ้นช่วง สองพันสิบห้า สองพันสิบหก นะครับ พอหลังจากช่วงนั้นมา อี พี เอส เริ่มปรับลดลง สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ เนี่ยกราฟลงมาให้เห็นเลย เข้าใจสถานการณ์ของการลงทุนในปัจจุบันบวกกับหุ้นแต่ละตัว แล้วก็ดูย้อนหลังได้ สิบ ปีเลย นอกเหนือจาก ratio ต่างๆ เราสามารถลากลงอีกนะครับ เราจะสามารถดูค่าต่างๆว่า อี พี เอส ต่อราคา เป็นยังไงบ้าง ก็คือรายได้เขาต่อหุ้นเนี่ย มันมีการปรับเพิ่มขึ้นแล้ว ราคาเขาขึ้นหรือยัง นั่นแปลว่าอะไร แปลว่าเราหาของที่คนยังไม่เห็นค่าได้ง่ายขึ้น จากเรดาร์ต่างๆ เหล่านี้นะครับ แล้วก็เราสามารถเปรียบเทียบกับ หุ้นบริษัทอื่นๆ ในอุตสาหกรรมเดียวกัน ว่าเขามีราคาที่สูงกว่าหรือต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมนะครับ ก็เหมือนกับว่าเราซื้อของสินค้าอย่างเดียวกัน ถ้าเรามองหุ้นตัวหนึ่งเนี่ยเป็นสินค้าประเภทหนึ่ง เราก็คงอยากจะเปรียบเทียบว่าคนอื่นๆเขาถูกกว่าหรือแพงกว่ายังไงได้บ้าง ตัว Smart Advisor ก็จะเอาฟังก์ชันฟีเจอร์เหล่านี้มาช่วยให้คุณสามารถตัดสินใจได้ง่ายขึ้นในการลงทุน ลากลงมาข้างล่างนะครับ สามารถดู rate of return หรือว่าเรื่องของ comprehensive income ที่สามารถที่จะดูย้อนหลังได้เช่นเดียวกัน ดูย้อนหลัง สิบ ปีได้เลยนะครับ ก็แค่กดที่มุมบนขวา ในตัว Smart Advisor เนี่ยใช้โครงสร้างแบบเดียวกันก็คือ ถ้าอยากดูลึกขึ้น อยากดูละเอียดขึ้น ก็กดมุมบนขวาเพื่อที่จะ see all ก็จะมีข้อมูลต่างๆ ที่เป็นเชิงลึกมากขึ้น เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่ทาง SCBS Smart Advisor หวังว่าจะทำให้การลงทุนของทุกท่านสะดวกยิ่งขึ้น แล้วก็สำเร็จมากยิ่งขึ้นสำหรับ อี พี ถัดไปจะเป็นเนื้อหาเรื่องอะไร ก็ฝากคอยติดตามกันนะครับ แน่นอนเรามีของดีๆอีกมากที่อยากจะมานำเสนอ เพื่อที่จะทำให้การลงทุนของทุกท่านสำเร็จมากยิ่งขึ้นครับผม